สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของปู่ฤาษีนะคะ ขอบคุณบุญพารวยมากนะคะ ที่มาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ในความฝันของปู่ฤาษีก็จะมีลักษณะว่าญาติโยมผู้เฒ่า สี่ห้า คนนะคะ มาขอคืออยากกินลาบวัวนะคะ อยากกินลาบวัวแล้วก็อยากกินเหล้าขาว อยากกินเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าให้รินเหล้าให้เขาด้วยนะ รินเหล้าครึ่งครึ่งแก้ว อ่า ความฝันก็จบแค่นั้นนะคะ มีแค่นั้นจริงๆเลยนะคะ ความฝันมีแค่นั้นนะคะ อ่า เราหลังจากนั้นเราก็มาแปลความฝันกันเนาะ เพราะว่าเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า อ่า ถ้าพูดถึงเรื่องเหล้า สี่สิบ ดีกรีนะคะ ก็จะเกี่ยวกับพระราชพิธีพืชมงคลเลยนะคะ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เป็นวันพืชมงคล เป็นวันพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ อ่า เลข สิบสาม นะคะ ก็คือมีการไถนานะคะ พระโคก็เสี่ยงทายนะคะ อ่า เสี่ยงทายว่าจะกินของเจ็ดอย่างก็จะเป็นพวกน้ำ เป็นละ เป็นน้ำ เป็นเหล้า เป็นถั่วงา ถั่วเขียวนะคะ ถั่วงา ข้าวโพด ข้าวฟ่าง อ่า ข้าวธรรมดาอย่างนี้นะคะ ก็รวมแล้วเจ็ดอย่างนะคะ แล้วก็พญาแรกนาก็คือพวกปลัด ปลัดกระทรวงนะคะ ก็จะเสี่ยงทายเลือกผ้านะคะ ก็มีผ้าสี่คืบ สี่คืบ ห้าคืบ หกคืบนะคะ ปีนี้ อ่า พญาแรกนาก็เสี่ยงได้ ผ้าผืนสั้นนะคะ ผืนสั้นก็ทำให้น้ำมากนะคะ แล้วพระโคก็กินเหล้านะคะ กินเหล้ากินน้ำนะคะ อืม ซึ่งพระราชพิธีพืชมงคล แล้วก็พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะคะ สมัยรัชกาลที่หกเลยนะคะ มีเต็มรูปแบบมาทั้งสองพิธีเลยนะคะ พอหลังจากที่เศรษฐกิจประเทศไทยไม่ค่อยจะดี ก็ข้าวยากหมากแพง ก็ ก็มีการแบบไม่ ไม่ได้ทำประเพณีให้ ให้เต็มรูปแบบนะคะ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เป็นต้นมาก็จะ ก็จะมีแต่พระราชพิธีพืชมงคลอย่างเดียวนะคะ จน จน จนมาถึงพศสองพันห้าร้อยสาม นะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงรื้อฟื้นใหม่นะคะ ว่า เอ่อ จะต้องทำเป็นให้ครบสมบูรณ์ทั้งสองพระราชพิธีนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม เป็นต้นมานะคะ จนถึงปัจจุบันก็จะทำพระราชพิธีทั้งสองอย่างครบถ้วนเลยนะคะ สมบูรณ์เลยนะคะ อ่า แล้วทีนี้พูดถึงถ้า ถ้าเขาบอกว่าในฝันนะก็คือว่ามีอยากกินเหล้านะ อยากกินลาบวัวนะคะ อยากกิน อู้ แล้วก็ลิน ลินให้ครึ่งแก้วด้วยนะคะ อ่า ลาบวัวก็คือแบบพระโคนะคะ ก็คือโคตมะ พระสมณโคดมนะคะ วัวก็คือตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือเลขเก้านะคะ เลขเก้า เลขเก้าคือโคตมะโคดมนะคะเลขเก้าแล้วก็ถ้ากินก็คือเจ็ดนะก็คือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะอยากกินลาบนะคะอืมลาบก็ต้องเป็นเลือดใช่ไหมคะอืมลาบวัวลาบควายเนี่ย ก็ต้องเป็นเลือดนะคะแล้วก็ไอ้ถ้าสี่สิบเนี่ยก็คือว่ามองได้สองอย่างนะคะก็คือเหล้าด้วยนะคะเป็นเหล้าที่พระโคจะต้องมาเสี่ยงทายนะคะว่าจะกินเหล้าจะกินน้ำนะคะอ่าสี่สิบดีกรีก็คือเกี่ยวกับเหล้านะคะแล้วก็ยัง ยังหมายถึงพืชผักพืชธัญญาหารนะคะสี่สิบประเภทสี่สิบชนิดนะคะที่จะต้องมาให้พระโค อ่าพระโคกินนะคะว่าเออจะเลือกเสี่ยงทายกินอะไรดีนะคะก็คือสี่สิบเหมือนกันนะคะสี่สิบประเภทแต่เวลา เวลาจัดให้จริงๆนะคะวันที่พระราชพิธีจรดพระนางคันนะก็จะจัดพืชมาให้เจ็ดประเภทนะคะอ่าแล้วทีนี้ พระสมณโคดมก็จะดมนะคะว่าจะกินอะไรนะคะอืมแล้วทีนี้มีการบอกว่าให้รินเหล้าให้รินเหล้าไว้ครึ่งแก้วนะอ่าจะกินนะจะกินเหล้าครึ่งแก้วครึ่งแก้วนั่นหมายความว่าอ่าถ้ามองหลายหลายมุมนะคะมองเรื่องของ โครงการคนละครึ่งก่อนนะคะอ่าโครงการคนละครึ่งของนายกประยุทธ์นะคะท่านนายกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเก้าเห็นไหมจะมีเลขยี่สิบเก้าอีกแล้วนะคะท่านก็เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดอายุหกสิบแปดนะคะอ่าถ้าถ้าเกี่ยวกับคนละครึ่งนี่จะมองไปถึงท่านนายกประยุทธ์เลยนะคะเพราะว่าท่านเสนอโครงการคนละครึ่งนะคะอ่าแล้วทีนี้ไอ้คนละครึ่งก็ยังหมายถึงเศษหนึ่งส่วนสองนะคะอย่างงวดที่แล้วที่หวยออกศูนย์หนึ่งสองก็คือแบบคนละครึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะคะอ่าแล้วทีนี้อ่าถ้าครึ่งเนี้ยครึ่งเนี้ยบางทีก็มองไปในเรื่องของห้าสิบ ห้าสิบนะห้าสิบ ห้าสิบก็คือเมื่องวดที่แล้วก็หวยก็ออกเลขห้าสิบเหมือนกันใช่ไหมคะเขาเรียกว่าการจนาภิเษกนะคะคนละครึ่งเนี่ยหรือไม่ก็ถ้ามองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าห้าสิบ ห้าสิบหมายความว่าเป็นตายเท่ากันอ่าเขาเรียกว่าโคม่านะคะโคม่าอ่าเป็นตายเท่ากันนะคะไอ้คนละครึ่งนะคะห้าสิบ ห้าสิบนะคะอ่าแล้วทีนี้ สำหรับสำหรับฝันในงวดเนี้ยจะต้องเกี่ยวกับการกินของสุกๆดิบๆนะคะเพราะว่ากินลาบวัวนี่ไงไอ้ลาบวัวเนี่ยนะคะมันก็ต้องเป็นอาหารที่สุกๆดิบๆเขาก็เลยสื่อความว่าเออรินเหล้าให้ฉันด้วยนะอ่าคือคนครึ่งแก้วครึ่งแก้วหมายความว่ากินอาหารสุกๆดิบๆพอกินอาหารสุกๆดิบๆเนี่ยมันก็จะเป็นโรคพยาธิไง <laughs> มันก็จะเป็นพยาธิเดี๋ยวพอนั้นเสร็จมันก็เป็นการเดี๋ยวจะมีอ่าของปู่เจกนะคะที่ลุงต้อมไปฝันว่าปู่เจกอะไปอุดอุดโอ้ยตายเลือดออกเออไปอุจจาระนะแล้วก็แบบเขาเรียกว่าถ่ายถ่ายมีแต่เลือดนะคะหืมถ่ายมีแต่เลือดเดี๋ยวเอารูปให้ดู อ่าอันนี้นะคะที่ลุงต้อมฝันนะคะที่บอกว่าปู่เจกเนี่ยไปถ่ายไปขี้ที่ทุ่งนานะคะอืมจะเป็นเลขขี้นะคะไอ้ตรงเลขข้างล่างเนี่ยจะงวดเนี้ยจะเป็นเลขขี้นะคะเพราะว่าปู่เจกเนี่ยไปถ่ายอุจจาระนะคะแต่มันเป็นเลือดไงหืมเลือดแดงฉานนะเลือดสดๆเลือดวัวเลือดเลือดวัวอย่างนั้นนะคะเลือดวัวนะอ่าเลือดวัวแดงฉานเต็มไปหมดนะคะอ่ามันมองมันมองได้หลายมุมแต่เมื่อวานเนี่ยดร.แต๋วมองในเรื่องของธรรมชาติโหดนะคะเพราะว่านอกจากฝนจะแล้งน้ำจะท่วมแล้วนะคะยังยังแบบยังถูกนายทุนยึดที่ดินด้วยนะคะเขาเรียกว่าธรรมชาติโหดนะคะ อ่าแต่อันเนี้ยก็จะมองไปอีกมุมหนึ่งก็คือว่าจะเป็นเรื่องของเลือดอันเนี้ยเป็นเลือดสดๆหมายความว่าเป็นโรคมะเร็งไงคะอืมมะเร็งลำไส้พวกมะเร็งลำไส้ลำไส้ใหญ่เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เขาบอกว่าอยากจะต้องกิน เหล้านะเป็นเหล้าขวดใหญ่ด้วยนะไม่ใช่ขวดเล็กๆนะเหล้าสี่สิบดีกรีอ่ะต้องบอกว่าขวดใหญ่ขวดใหญ่หมายความว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขวดใหญ่อันเนี้ย ฝันที่บอกว่าจะต้องกินเหล้าขวดใหญ่นะหืมสี่สิบดีกรีขวดใหญ่ก็หมายความว่าอย่างนี้เลยนะคะขวดใหญ่ก็หมายความว่าเอออะไรอะ ลำไส้ใหญ่อ่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะไอ้ที่ขวดใหญ่ <laughs> เขาเขาเขาให้แปลความไปเป็นแบบนั้นนะที่ที่เขาบอกว่าเออเนี่ยขอเป็นขวดใหญ่นะไอ้สี่สิบดีกรีนะเออเธอจะกินก็กินไปเลยนะอืมเพราะว่าไอ้สี่สิบขวดใหญ่เนี่ยหมายความว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแล้วไอ้ที่เลือดเต็มแดงฉานนะที่ปู่เจก ปู่เจกไปขี้ไว้นะไปขี้ไปถ่ายไว้นะคะไม่มีอึนะคะจะมีแต่เลือดเต็มไปด้วยนะเต็มไปด้วยเลือดนะคะนองนองทั่วทุ่งนาเลยนะคะก็หมายความว่านั่นแหละค่ะเลือดของเออเลือดของ ไอ้ไอ้คนที่กินเหล้ามากอ่ะเขาเรียกว่าคนกินเหล้ามากนะหืมมันจะเป็นเขาเรียกว่าเลือดมันมันออกมาจากกระเพาะอ่ะมันออกมาเลยนะคะมันออกมาสดๆเลยนะคะดร.แต๋วเคยเคยได้ข่าวมาแล้วก็คนอื่นเขาเล่าให้ฟังนะว่าโอ้ยเกือบเป็นเกือบตายเลยนะเพราะว่าหูเลือดมันออกมาจากคนกินเหล้าอ่ะคนเหล้าคนกินเหล้าอ่ะมันจะหืมมันจริงๆเลยนะเราคิดว่าจะตายซะแล้วแต่ก็ยังไม่ตายอืมเพราะว่ากินเหล้าจัดไงอ่าพวกกินเหล้าจัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่าอย่างนี้นะคะ <laughs> มันจะเกี่ยวกับเรื่องของการงด ดื่มสุราแห่งชาติอ่าการลดการงดดื่มสุราแห่งชาติทำไมดร.แต๋วถึงจะต้องในในฝันในฝันเนี่ยเขาจะบอกเกี่ยวกับการดื่มสุราแล้วก็ไปถ่ายเป็นเลือดนะคะเอาแล้วทำไมดร.แต๋วถึง คิดว่าเป็นเรื่องของสุราล่ะก็เป็นเพราะว่านี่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  วันสำคัญของเดือนมิถุนายนนะอ่าก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะไปรู้อะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องรู้บริบทของเดือนที่หวยจะออกกันนะอ่ะเดือนพฤษภานะยังเพราะว่าวันเนี้ยมันยังไม่ถึงมันยังไม่สิ้นเดือนพฤษภานะมันก็จะต้องมีวันเห็นไหมเห็นไหมวันที่สิบสองวันพยาบาลสากลเห็นไหมอ่ะที่หวยออกอ่ะอ่ามันก็มีวันกาชาดนะกาชาดก็เป็นเรื่องของเลือดแดงๆนะคะแล้ววันที่สามสิบเอ็ดนะวันงดสูบบุหรี่โลกเห็นไหมอืมคนที่สูบบุหรี่นะมันก็จะต้องเป็นโรคมะเร็งไงมะเร็งแบบมะเร็งปอดไงแล้วมันก็ผอมแห้งใช่ไหมคะอืมมันมันคือเลขสามสิบเอ็ดนะคะวันงดสูบบุหรี่โลกเนี่ยสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดอืมมันก็คือสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะคะแล้วทีนี้พอมาเป็นเดือนมิถุนายนนะมันก็จะมีวันสำคัญเลยนะก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันนมโลกเลยนะอืม วันนมโลกเนี่ยก็คือมันก็จะมีคนน้องๆมาฝันว่าพี่ดร.แต๋วหนูฝันว่าเด็กกินนมอ่าถ้าเด็กกินนมนะก็คือว่าวันที่หนึ่งเลยนะคะวันนมโลกนะคะแต่ทีนี้มันก็ยังเป็นวันมะเร็งอีกนะคะมะเร็งเต้านม เออมันมันสื่อไปถึงสองอย่างก็คือวันดื่มนมโลกแล้วก็วันมะเร็งเต้านมนะคะ <laughs> อย่าอย่าคิดมากอย่าไปคิดมากอ่าต้องต้องแปลความแบบนั้นนะคะเพราะว่าฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของความ ความเขาเรียกว่าเป็นเป็นโรคมะเร็งอ่ะเป็นโรคมะเร็งเป็นโรคเนื้อร้ายนะคะแล้วทีนี้ความสำคัญของแต่ละวันนะคะดร.แต๋วจดมาหมดเลยนะคะเพราะว่าเราจะต้องรู้ว่าบริบทของแต่ละวันนั้นนะในเดือนที่หวยจะออกนั้นนะมีอะไรบ้างนะอ่าอย่างเช่นวันเลขยี่สิบหกในวันสุนทรภู่อยู่แล้วเห็นไหมวันสุนทรภู่ก็จะเลขเดียวกับวัน ถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่เก้านะคะอ้าวเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเป็นวันเทคนิคการแพทย์อ่าเป็นวันเทคนิคการแพทย์นะคะแล้ววันยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะเป็นวันกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะที่หวยออกงวดที่แล้วนะคะที่เป็นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะเอ่อที่ที่มีคำว่าเออดำนาพระราชดำริพระราชดำรัสอ่าปานินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับดำๆนะคะก็คือเลขยี่สิบเอ็ดมิถุนาเลยนะคะอืมอ่าแล้วยังไม่พอวันที่ห้านะคะวันชาวนาแล้วก็วันข้าวแห่งชาติอืมแล้วก็วันที่แปดก็วันมหาสมุทรวันทะเลโลกอย่างนั้นนะคะอืม อ่ะแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไอ้ มีประกาศของสำนักนายกนะคะที่ว่าให้งด งดดื่มสุรานะคะงดดื่มสุรานะคะวันที่แปดกรกฎาคมเนี่ยคอรอมอเขามีมติเลยนะว่าแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะเห็นชอบให้มีการกำหนดนะวันเข้าพรรษานะเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติวันเข้าพรรษานะคะแล้วก็มีมติคอรมอนะคะว่าเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยให้หน่วยงานต่างๆนะคะสนับสนุนกิจกรรมงดสุรานะคะงดดื่มสุรากันนะคะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงนะคะอืมเห็นไหมก็จะมีการกำหนดเลยนะคะว่าวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยเป็นวันงดงดดื่มเหล้าแห่งชาติเลยนะคะก็ เขาก็มีการรณรงค์กันมาเห็นไหมจะมีเลขแปดจะมีเลขเจ็ดนะคะอ่าต่อไปต่อไปเนี่ยวันเข้าพรรษาของทุกปีเนี่ยห้ามขายเลยนะคะห้ามขายเหล้านะคะแล้วก็ห้ามกินเหล้านะคะอ่าก็คือเมื่อสิบสามปีแล้วก็เมื่อสิบสี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะเห็นไหมเห็นไหมเขาก็จะมีเดี๋ยวจะเข้าพรรษาแล้วเข้าพรรษาก็คือวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะคะอืมวันที่สิบสี่กรกฎาคมก็จะเข้าพรรษานะคะเราก็แต่ก่อนที่จะเข้าพรรษาก็คือวันอาสาฬหบูชาวันที่สิบสามนะคะแล้วก็วันพืชมงคลนะคะที่ผ่านมานะคะก็คือวันที่สิบสามนะคะเราก็เลยเลขสิบสามเป็นเลขที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะอืม สำหรับคลิปนี้ก็เลขเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ขอเป็นเลขสิบสามก่อนนะคะเอาเลขสิบสามแล้วก็เจ็ดแปดเก้าก่อนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ